สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Street Fighter Alpha นะครับ ภาค 2 นะ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้ว Street fighter Alpha ภาค 2 นี้ เป็นเกมของเครื่องซุปเปอร์นะครับ และถ้าใครอยากจะ ลองเล่นยังไงก็ เข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า Takoda แล้วก็หาคำว่า Takoda อีกทีข้างในมันจะมีคลิปให้ดูนะครับ แล้วถ้าใคร อยากช่วยเหลือผมยังไงก็ ลองอ่านดูนะ เพราะว่า ผมเป็นคนพิการครับ <coughs> ขอโทษครับ ต่อไป ตัวนี้ไม่น่าจะ กดไม้ตายได้นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เลือก อันนี้ อ๋อ อันนี้ normal อะไรอะ มาโนอะไรสักอย่างอะผมเลือกออโต้แล้วก็ เอ้าทำไม ไม่มีไอ้นี้ให้เลือกอีกอะ ไม้ตายอะ สีฟ้ากับสีเหลืองเนี่ยอะไรเนี่ยแหละ ช่างมัน เราเล่นกายกัน อ๋อ นี่ ได้ละ กดปั่นเจ็ตข้างหลังนะครับ แล้วส่วนใหญ่อะ เนี่ยมันจะ ชอบใช้แบบปั่นเจ็ตเหมือนกัน อันนี้จับทุ่มนะครับ เล่นตัวนี้ สนุกกว่า เอ้า ทำไมเต็มแล้วเป็นสีเหลืองอย่างนั้นล่ะ หรือว่าไม่ใช่เหรอ เลเวล 1เดี๋ยวลองกดใช้ท่าดูนะครับ จะเป็นพลังที่ต่อยๆหรือเปล่า จริงด้วยนี่ อ๋อ โอเค กดดับบูนะเป็นท่าเตะเราวิ่งไปเรากดเตะต่อนะครับแต่ผมกดลำบากนะ โอ้โห เอา โดนอีกแล้ว นั่นไง อ๋อมันมีไม้ตายแบบกดรัวแล้วก็ใช้ไม้ตาย แบบ เฉพาะท่าผมไม่รู้จะเรียกยังไงนะ จับทุ่มกลางอากาศ เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ เฮ้อรอดไป นี่ตัวแรกนะ กันเหรอกัน เอา โดนสคูพายเดอร์เบิล เตะขาไป นี่แหละนี่แหละศอกซะ อ๋อ นี่ท่าไม่ตาย หมดแล้ว ถ้ามันจะติดก็ต้องแบบตอนกระโดดพอดีนะครับ ตัวนี้ก็โดดไกลเหมือนกันนะ ไกลมากด้วย อือหือ เอา ตายเลย ไม่นะ แทงข่าวซะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมทำไมอ่ะเมื่อกี้นี้ ชนะไปอ่ะอุ้ย โดนไม้ตายโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียวเสียวเสียว โอ้ รอดไป กด3ปุ่มนะครับไม่ตายอ่ะ แต่ผมแบบกดได้ทีละปุ่มไง ต่อไปริว ดีนะแบบเลือกออโต้มานะครับ บางทีผมกระโดดไปเนี่ยมันกันเองไง โอ้โห ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะ ปล่อยไม่ออกอ่ะ ปล่อยไม่ออก ซัมเมอร์ เออ ทำไมเล่นยากจัง เราต้องสู้ต่อไป ต่อไปก็ คล้ายๆกิ้วอะ ชื่ออะไร <coughs> ชันเหรอ ชัน ลีลิกอะไรเนี่ยแหละ ผมก็อ่านไม่ถูกนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ ทำไมอ่ะ เล่นขาไม่ได้อ่ะ กันโดดอยู่นั่นอ่ะ ยกแรกเราเป็นฝ่ายชนะนะครับ กระเด็นซะนี่ เห็นท่าพี่ไหมน้อง อุ้ยอุ้ยกลัวแล้วกลัวแล้วอู้ KO ต่อไปก็ตัวที่5นะครับ ตัดซิม ขาอ่อนเหรอขาอ่อนขาอ่อนเหรอ กดมั่วๆนะท่าออกเองนะครับ ผมไม่ได้ใช้นะเนี่ย นี่ต้องท่านี้สิ อือหือ โอ้โห จะตายแล้วเรา เล่นดีๆ เล่นดีๆ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เออ ยี่โอ้โห อีกนิดเดียว ยกสุดท้ายนะครับ อะไรกันเนี้ย จะกัดขา ตรงมุมผมนี่บอกได้เลยว่ามองไม่เห็นนะครับ กดเตะอย่างเดียวอ่ะ <laughs> ต่อไป ตัว คาตานะ เอาดิ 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 ทำไมเกมเดียวกันมาจาก Final Fight เหมือนกันเหรอ ไม่ เก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอ ไม่นะ อุ้ย เราเป็นพระเอกเราต้องชนะอยู่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยท่ามีท่า เอามาดิ มาดิ เดี๋ยวเราจะรอเขาใกล้ตายนะ เดี๋ยว นี่ เป็นไง มีแสงจัดจ้า <laughs> นานๆใช้ นานๆใช้ ต่อไป อ๋อ มาจาก Final Fight เหมือนกันนะครับ กายนี่ผมไม่รู้ฉากจบเป็นยังไงนะ นึกไม่ออก อือหือ เอามืนละมืนละมืนมืนนี่มืน แทงเข่าแทงเข่า กระโดดมาดิ กระโดดมาดิ กระเด็นกลับไปซะ <laughs> 6 7 8 9 10มันสวน มันสวน มันสวนเหรอ มันสวน เดี๋ยวพอมันใกล้ตายผมจะ ระเบิดพลังนะครับ มาละ มา โอ้ กดแล้วนะ แต่ไม่ได้ออกนะครับ ต่อไป ใคร อ๋อ เวกเหรอ ไอ มิสเตอร์ไบสัน มันมีอีกเกมหนึ่งที่ เป็นมวยปั้มอ่ะ อันนั้นมีตัวนักมวยปั้ม ของพวก Final Fight ไปตัวหนึ่งนะครับ เกมอะไรไม่รู้ว่า แต่ผมจะเล่นนี่แหละ แต่คือแบบมันมีหลายเกมนะ ก็ต้องค่อยๆเล่นนะครับ นึกได้มั่งไม่ได้มั่ง เอา จกแรกเป็นของเล่านะครับ นอนจุดพื้นไปซะ เดี๋ยวตอนตายจะใช้ไม่ตายนะครับ พยายามจะใช้ กันไว้ นั่นละ เอาจะใช้อย่างนี้ก็ได้ เราจะกดแบบให้เป็นไม้ตายสีฟ้าไงเพื่อออกไม้ตายพอดีนะครับ โอเคดูฉากจบกัน เจอ คาดว่าน่าจะเจอไอ้เพื่อนเขาชื่ออะไรนะ อ๋อไม่ใช่เหรอ มอตเตอร์ เขาเป็นพวกนินจานะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน